ขออีกทีนะครับ Dating Game Dating Game
โอเค Dating Game นะครับแอนะโอเค
Dating Game พอ
โอเค3 2 1
スムーズに仕事を進めるためにの良いエネルギーを生み出すものです。今日は特に日本から
ธรรมเนียมของไทยซึ่งสำคัญกับวงการบันเทิงไทยอย่างมากเลยนะคะเราก็จะเริ่มการทำขอพรในการทำงานให้ราบรื่นและประสบความสำเร็จได้ค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ณเวลา 9:09 น.ค่ะซึ่งเป็นเวลาที่สิริมงคลอย่างมาก
แพ้เลยลูกไม่เตรียมพร็อพมา
ขอถวายสักการะ
ขอโอกาสเลย ก็เดี๋ยวเราต่อนะคะ
ครับ
พูดถึงโปรเจกต์นี้หน่อยครับ
ครับผมโปรเจกต์ Dating Game The Series นะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่เป็นมิติใหม่นะครับในวงการBL Love นะครับผมก็เราได้นำนักแสดงจากญี่ปุ่นนะครับก็คุณ KojiMukai นะครับได้มาแสดงในบทนำนะครับผมในซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เป็นมิติใหม่แล้วก็เป็นความตื่นเต้นของทางเราด้วยนะครับที่ได้ทำ ซีรีส์ที่มีชาวต่างชาตินะครับที่พูดภาษาไทยนะครับครั้งแรกเลยนะครับผม ในการทำโปรเจกต์ครั้งนี้นะครับแล้วก็ได้พี่มาร์ชด้วยครับผมได้มาร่วมนะครับผมในเป็นนักแสดงนะครับผมนักแสดงนำในซีรีส์ครั้งนี้ แล้วก็ยังมี น้องฟลุ๊กนะครับแล้วก็ พี่ยูโดนะครับผม
ครับ
ได้มาร่วมแสดงด้วยนะครับผมในครั้งนี้นะครับผมซึ่ง ซีรีส์เนี้ยเป็นซีรีส์ที่ บอกว่าน่าดูมากเนื่องจากว่าเป็นปรากฏการณ์ไม่ใช่แค่เรื่องของนักแสดงญี่ปุ่นมาร่วมงานกับคนไทยนะครับ แต่เป็นการ challenge ในเรื่องของการเดทนะครับผม ในเรื่องของการเดทที่ตัวคนไทยเนี่ยจะต้อง ทำการเล่นเกมคู่กับคนญี่ปุ่นนะครับ แล้วการแลกเปลี่ยนกันของวัฒนธรรมนะครับของไทยแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ย ความผสมผสานเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยอันเนี้ยต้องไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะเกิด มิติใหม่หรือเกิดเรื่องของความสนุกสนาน ความตลกนะครับ ความจิ้นหรือว่าความรักเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับเดี๋ยวต้องไปติดตามชมครับ แต่เรารับรองว่าเรื่องราวนี้สนุกแน่นอนครับผม
ซีรีส์เนี่ยไม่ใช่ตลก
ไม่ใช่ตลก
ไม่ใช่เหรอ
อย่างที่โคจิบอกไม่ใช่ตลกเป็นมีความตลกปนแต่ว่าเป็นโรแมนติก comedy ดราม่าด้วยอะไรนี้ก็ผสมผสานกัน แล้วก็เนื้อเรื่องคือแบบ in trend มากเกี่ยวกับแบบแอปพลิเคชันเกมที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้
โคจิความรู้สึกที่ได้มาเล่นเรื่องนี้
こちらの作品に演じられることによって今どういう気持ちになりますか？
พูดภาษาไทยหรือกับพูดภาษาไทยญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นก็ได้
โอเค
ไทยไม่ถนัด
พูดภาษาญี่ปุ่นนะครับ そうですね。とても緊張してるし、タイのドラマの初めての日本人の主演ということで、とても緊張してるんですけど、まあ、SnowMan というグループもタイで有名になれたらいいなというふうに思いますし、タイの皆様はすごい優しいので、一生懸命その人たちに恩返しできるように頑張りたいなというふうに思います。
ค่ะก็สำหรับการเล่น ผลงานเรื่องนี้นะคะ คุณโคจิก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าเป็นผลงานที่เป็นโปรเจกต์ร่วมกันระหว่างทางไทยกับทางญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วก็มีการพูดภาษาไทยด้วย แล้วก็อย่างคราวนี้ค่ะเขามาในฐานะ นักแสดงหนึ่งท่านนะคะที่มาจากวง SnowMan เขาก็รู้สึกว่าอยากจะแบบทำให้เต็มที่แล้วก็เล่นให้ดีที่สุด
ครับไปที่คู่จิ้นของเราบ้างครับสุดฮอตของเรานี่ฮะ
เราเป็นคู่จิ้นเหรอ
ปุ๊บยูโดฮะ
ครับ
เป็นไงบ้างฮะวันนี้ความรู้สึก
ก็รู้สึกดีใจครับตื่นเต้นแล้วก็คือนอกจากพี่ยูแล้วพี่ๆทุกคนคือเป็นการร่วมงานครั้งแรกของฟลุ๊คเลยก็รู้สึกดีใจที่จะได้ร่วมงานกับนักแสดงที่มากความสามารถครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็จะทำให้เต็มที่ครับ
จริงๆก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เราเหมือนเป็นได้ทำงาน กับต่างประเทศต่างชาติที่แบบเป็นคนญี่ปุ่น แล้วก็แบบกับทีมงานที่บางส่วนก็มาจากญี่ปุ่นเหมือนกันอะไรเงี้ยก็แล้วเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะมีความเป็นญี่ปุ่น อยู่ระดับหนึ่งเป็นความแบบมีความแบบมังงะมีความเป็นอนิเมะอยู่ระดับหนึ่งเลยครับก็รู้สึกว่าก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ดีใจที่ได้อยู่ในโปรเจกต์นี้ครับผม กล้องไหนข้างหลังไหนครับ อ๋อ
บันได